คือลูกชาวนาทั้งวิญญาข้าติดดินปลูกข้าวให้คนกินแต่รากเงามาเน,นานานปู่ย่าจนแม่พอ่อบอกเคยท้อทุกทนทา ทอดสู่ลูกลานหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินของเขียวที่เกี่ยวรวงเหงื่อไหลรวงจนชาชินตำนานไม่สูญสิน้นสืบสายเลือดชาวนาไทย ไไไไมม่่่เเคยยออออาาขสู้ไปไหนนนพืททิทบ้านนเกิดตบัณฑิตในโครงการสำเนึกรักบ้านเกิดสายเลือดชาวนาคืนกลับสู่มาตุภูมิเพื่อร่วมมือกับกลุ่มกเกษตรกรและดีแท็กสร้างระบบโรงสีชาวนาสมบูรณ์แบบตามรอยทฤษฎีใหม่ขั้นที่สาม